สวัสดีครับผมอ้อยนะครับผม โอ ไอ แอล วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วันนี้พามาดูรถคีบอ้อยนะครับผม น้ำหนักเข้านะครับสองคันก็คันละประมาณสองตันเอ็ดสองตันสองนะครับ น้ำ น้ำหนักรถก็จะอยู่ประมาณสักตันอ่าหกร้อยเจ็ดร้อยโลนะครับอ้อยก็อยู่ประมาณที่ ตันกว่านะครับผม คันละประมาณตันกว่า ดูน่าจะยกทีเดียวนะครับ น่าจะไม่คีบนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูช็อตเด็ดนะครับผม ยกทีเดียวเลย ส่วนของยันมานะครับใส่หางผูกมาเลย น่าจะเหมือนอ้อยพันธุ์นะครับ อ่ายกนะครับอ่ะนี่ประมาณผม น่าจะประมาณตันสองตันสามนะครับ อ่า ไถนาเดินตามคันนั้นน่าจะประมาณตันสองตันสาม น่าจะยกขึ้น แม่เลย โอ้ไม่ยกครับรอบนี้ไม่ยกน่าจะว่าโอ้ ถอยถอยครับเลี้ยวเลี้ยวมากไม่ได้ ล้อหลังแทบลอยนะครับล้อหลังแทบลอยนะครับน้ำหนักไปหน้าเยอะนะครับ ดูจะเอาขึ้นหัวหรือขึ้นท้าย โอ้ขึ้นท้ายครับ โอ้ แทบไม่ขึ้นเลยนะครับแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ น้ำหนักตัน คันนี้เข้าประมาณสองถ้าจะไม่ผิดประมาณสองตันน่าจะประมาณตันห้าตันหกนะครับ โอ้โหแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ เกินกำลังรถแล้วนะครับ โอ้ขึ้นได้นะครับขึ้นได้เฉยนะครับ แต่ช้าหน่อยนะครับเพราะน้ำหนักอ้อยเยอะนะครับ เกินคุ้มนะครับผมใช้งานเกินคุ้มเลย เอามาหน่อยเดี๋ยวว่า
จะบอกให้ยาก
ว่าใครยาก น้ำหนักรถเท่าไหร่ประมาณหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลบ่ น้ำหนักรถไหลปานใด
รถเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยคนหนึ่งมันได้สองตันเอ็ดเนาะ เจ็ดร้อย
ตันสามตันสี่นี่ละ
ประมาณตันสามตันสี่ ดูอีกลำหนึ่งครับผม เดี๋ยวขึ้นเลย น้ำหนัก ขายอ้อยนะครับ ก็เหมือนชั่งเข้าชั่งน้ำหนักเข้านะครับ แล้วก็มายกลงแล้วก็ชั่งน้ำหนักออกนะครับ อันนี้ก็จะประมาณตันสามตันสี่นะครับ อันนี้น่าจะวางนะครับ อันนี้น่าจะวาง ยกวาง อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกคัน คูโบต้าเห็นแวบๆเข้ามานะครับ คูโบต้าเห็นแวบๆเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ มาไม่เต็มลำเท่าไหร่นะครับ นั่นน่าจะประมาณสองตันกว่านะครับ สองตันกว่า โอ้ อ้อยลำใหญ่นะครับ ยาว สองตันกว่าแน่นอน ห้าศูนย์ เอส พี นะครับ ลากมา ครบค่ำแบบนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ทั้งรถเข้ารถออกทั้งรถชีพนะครับผม ก็จะวุ่นวายหน่อย เสียดายนะครับ ปีนี้ราคาไม่ค่อยดีนะครับ อย่างปีก่อนๆ โอ้โห อย่างรถ อย่างบางคนมาสองตันสามตันนะ รถไถหน้าเดินตามนะครับ มาสองตันสามตัน โอ้ สบายครับ เงินได้เต็มเป๋า แต่ละเที่ยวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้โอ้ ตันละพันยังไม่ดีใจเลยนะครับเพราะว่า ราคาปุ๋ยนะครับ แล้วก็อย่างอย่างเขตบ้านผมนะปลูกอ้อยนะ บ้านบ้านที่ผมอยู่ก็ไถด้วยปลูกด้วยก็อยู่ที่ประมาณ อ่าไถด้วยปลูกด้วยนะครับก็จะอยู่ประมาณ ไร่ละ สองพันสองร้อย นะครับหรือบางคนอาจจะเอาถูกกว่านั้นก็แล้วแต่ว่า คนนะครับผม <laughs> ครับว่าเป็นยังไงว่าเป็นยัง ถ้าบางคนค่ารถคีบค่านู่นค่านี่ค่าลูกน้องนะครับค่าปุ๋ยค่ายาไม่รู้ บางทีอย่าว่าแต่กำไรเลยบางทีเจ๊งก็มีนะครับผมทำอ้อยนะครับก็ไม่ได้ว่าจะรวยเสมอไปนะครับคนอยู่ได้คือยอดวิชานะครับทำอ้อยนะครับ ใครอยู่ได้คนนั้นคือสุดยอดนะครับผม อันนี้ลูกน่าจะใกล้เต็มแล้วนะครับเหลือแม่ มาจากตันแล้วว่า ได้จากตัน ตันน้อยๆ ตันสองกันสามนี่บ่ ประมาณตันสองกันสาม โอ้หัวไม่เลยตัวนี้แหม่ ว่าปีนี้บ่พอนี่ ออกวันเกี่ยวเข่าไล่มาได้พ่อ สองหก ตั้งแต่หัวบ่ อืม พอได้แก้ไว้ที่ แม่นเนาะ โอ้ขันถอยเมีย ขันรถบ่แห้งบ่หนักหัวนี่แล้วเลย โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็มาดูบรรยากาศอ้อยก็ประมาณนี้นะครับผม วุ่นวายนิดหน่อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับผมขอบคุณครับ